ถ้าพูดถึงอ่าอยากให้คนไทยประหยัดเนี่ยอยากให้คนไทยประหยัดอะไรครับ
ก็อยากให้ประหยัดไฟประหยัดน้ำค่ะ
ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ประหยัดเงิน ประหยัด ข้อใครชื่อประหยัด ประหยัดไฟฟ้าค่ะ
สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานนะฮะวันนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการประหยัดพลังงานกันนะครับและผมเนี่ยก็จะขออาสาเป็นคนช่วยชาติ ประหยัดพลังงานฮะ โอ้โหนี่ก็ไม่ปิดไฟ แม่ เปิดไฟทำไมกันเยอะแยะเนี่ยไม่ช่วยชาติประหยัดไฟเลยนะครับ ตอนกลางวันเนี่ย ใช้พลังแสงอาทิตย์สิครับ โรงงานไม่มีไฟ เปิดไฟทำไมเนี่ย
เฮ้ย ขี้อยู่ หายเลยปิดไฟทำไมมองไม่เห็น
โอ้ยห้องนี้ก็เหมือนกันโอ้โห ไม่เล่นคอมก็ปิดสิครับ โอ้ย
พี่น้องมาทำงานอยู่
โอ้ยทำงานอยู่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่รู้ ขอโทษ